ถนน สไปเออร์ฮอฟสตราเซอร์ นะครับ ได้รับการจดบันทึกในสถิติ Guinness World of Records เนี่ย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช สองพันหก นะครับ ว่าเป็นถนนที่แคบที่สุดในโลก ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนีนะครับ ความแคบของถนนเส้นนี้เนี่ยวัดได้ที่ สามสิบเอ็ด เซน และมีส่วนที่กว้างที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเพียงแค่ช่องว่างระหว่างบ้านสองหลัง ซึ่งที่มาของถนนเส้นนี้เนี่ยเริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ เมื่อย่านนี้นะครับเกิดเพลิงไหม้ขึ้นครั้งใหญ่เนี่ยจึงมีการกำหนดร่องถนนที่ทำให้ไฟนะครับไม่ลุกลามจากบ้านหนึ่งไปสู่บ้านอีกหลังหนึ่ง จึงมีการสั่งให้เว้นระยะห่างของบ้านในบริเวณนั้นเอาไว้ และในถนนตรงนี้ครับถูกวัดแล้วพบว่ามันเป็นโซนที่แคบที่สุด และที่นี่นะครับก็ได้กลายเป็นที่นิยมในการทดลองความอ้วนผอมมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ